สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ้ากำลังจะลากพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดี่ยวดั้มได้จ้า สเปคของพ่วงคันนี้ก็จะกว้างอยู่เมตรเจ็ดสิบยาวสามเมตร สูงเมตรหนึ่งค่ะ สามารถเปิดได้สามทางเหมือนทุกๆคันที่ผ่านมาบ่ว่าจะเป็นล้อคู่ล้อเดี่ยวดั้มหรือบ่ดั้มก็จะเปิดข้างได้คือกันจ้า และกะล้าวบนสีม่วงเหลืองก็สามารถถอดออกได้จ้า ด้านท้ายก็ถอดออกได้หรือว่าเปิดได้ค่ะเวลาดั้ม ลูกค้าเพิ่นมักสีแดงค่ะก็จะได้โทนประมาณนี้ค่ะ จะจะตัดสีให้เพื่อความสวยงามก็จะบ่ได้แบบแดงล้วนค่ะ อ่า ขนาดของล้อค่ะ ของอู่ช่างบอยเพิ่นจะใส่เป็นกระทะขอบสิบห้าค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทุกคันที่ไปก็จะเป็นยางเปอร์เซ็นต์ก็จะเลือกสภาพของยางให้ค่ะ สภาพของยางอ่าของพ่วงคันนี้ก็จะใส่ได้เป็นปีๆค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าคนใดอยากได้ยางใหม่หรือว่ายางบรรทุกสามารถแจ้งช่างบอยเพิ่นได้เด้อค่ะ มาเบิ่งช่วงล่างของอู่ช่างบอยค่ะเอ่ออู่ช่างบอยเพิ่นจะใส่เพิ่นจะเฮ็ดแชสซีช่วงล่างให้จะเป็นใส่เป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่กับหน้าสามค่ะ รุ่นดั้มก็จะมีกันสะบัดให้แล้วก็จะมีที่ค้ำดั้มให้แบบนี้ค่ะ เอ่อเพลาก็จะใส่เป็นเพลาของกระบะค่ะ ของอู่ช่างบอยก็จะมีเพลาของอ่ามาสด้าเพลาของนิสสันบิ๊กเอ็มค่ะก็จะประมาณนี้เพื่อที่จะสามารถรับน้ำหนักได้ประมาณสามตันถึงสี่ตันค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าคนใดอยากได้ยางใหม่หรือว่าเป็นยางบรรทุกสามารถแจ้งช่างบอยเพิ่นได้เด้อจ้า ลูกค้าคนใดที่กำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่ก็ให้โทรมาสอบถามช่างบอยเพิ่นได้เด้อจ้า เบอร์โทรช่างบอยกะศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง อู่ช่างบอยเพิ่นตั้งอยู่บ้านหนองโน ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าอ่าถ้าเกิดจะสั่งช่วงนี้รู้สึกว่าคิวน่าจะได้ประมาณกลางมิถุนาเด้อค่ะ เพราะว่าต้นมิถุนาน่าจะเต็มแล้วค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าคนใดลังเลโดนเกินไปอาจจะได้เป็นแบบเลยมิถุนาไปอีกค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมคลิปตอนไปฮอดบ้านลูกค้าเด้อค่ะ ลูกค้าเพิ่นท่าอยู่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเรานี่ล่ะจ้า ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ติดตามคลิปของอู่ช่างบอยหลายๆจ้า ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ฮอดบ้านลูกค้าแล้วค่ะลูกค้าอยู่บ้านคำบง ตำบลคำบงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีจ้าลูกค้า รถไถลูกค้าเป็นคูโบต้าหาสิบแรงค่ะ อ่าช่างบอยกำลังให้ลูกค้า ถอยรถไถเอามาใส่กับสาลีนะคะเพราะว่าช่างบอยเพิ่นจะออกแบบให้สาลีกับรถไถค่ะเวลาต่อข้อข้อจะเสมอกันค่ะ
ขนาด
ลูกค้าเพิ่นกำลังตัดลำมันไว้พอดีค่ะพอดีอะสิได้เอาไปแก้ไปปลูกเลย
มีปัญหาเรื่องหน่อยไม่ใช่ไหม ยามเขาไม่ทางก็คุดไปค่ะเนี่ย
สนใจโทรมาตามนี้ค่ะ
สอนไปค่อยก็ที่ซ้อมเอาก็เลยว่า
ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง
พูดบ่ดีตัวอย่างบ่ดีด้วยเนี่ยมันบ่ดีได้จังได๋อีเหรียญขึ้นถึงบ่ได้ ก็จะต้องไปถามคณะเนี้ยอีเหรียญข่อยขึ้นเฮียนบ่ได้
ต้องยกให้ครับ
ก็ลาก
ครับ
เดี๋ยวช่างจะบอกวิธีการใช้งานค่ะว่าดำจังใด ช่างเพิ่นจะออกแบบให้มีตีนเป็ดเวลาดำมันก็จะบ่ค่อยชนพื้นนะคะ
แบบนี้
สิมีรองรับน้ำหนักตรงนี้ได้
สามตัน แต่มันเป็นยางใหญ่อยู่ครับไม่ใช่ยางกระบะธรรมดายางบรรทุกครับ
ลากมาจะคนอื่นที่ใส่อะไรใส่อะไร
มา
ลากมาจากหุ่นแล้ว
ซ้ำอันหน่อยของเอา
ก่อนก่อนก่อนคันนี้ก็ไปบ้านอะไรนะเธอ
อำเภอวังสามหมอ
หมอ
เมื่อสองมือที่แล้วค่ะไปสามหมอ
ครับ
แล้วแล้วแต่อยากได้ให้มันซื้อกับร้อยนะไม่ได้ใส่น้ำกันล่องซ่องแล้วว่า
ตัว
ครับ
ถ้ามันพ่วงม้าน่ะมัน
ตัว
เขาเหยียบเท้าล่อล่อมันออก
ตัวตัวเทิงอันนั้น ตัวเทิง
ก็ดีกัน
มัน
ถอดได้
มันสูงถอดออกได้ได้เจ้าหนู
ครับ
ฮะ
ช่างเดี๋ยวถอดราวบนให้ลูกค้าดูหน่อย
เออมันก็เปิดขาผมคือข้าวแล้วผม
อ๋อนี่แล้วแนวเรามากนะ
กันมันกันมันเนี่ยเขาจะจังกดลง
แม่นค่ะ
ไปโยนขึ้นรถเนาะ
มันเปิดมันเปิดค้างได้ค่ะแม่
ได้
เปิดข้างเปิดข้างก็ได้เด้อ
แม่นเวลาเฮาอั่นเฮาเฮาเอามันใส่เฮาก็ขึ้นไปตัดข้างบนเฮาก็ด้านหนึงเฮาปิดไว้ค่ะ
มันเต็มแล้วเขาก็อัดขึ้นตัว
แม่นค่ะแล้วก็เฮาก็ปิดขึ้น
ใส่เข้าไปบ้านนี่ ฝาฝาท้ายก็ออก
ฝาท้ายก็ถอดออกได้จ้า
ออกดึงออกได้เลยครับ เวลาเราดับก็เปิดตรงนี้
ถอดได้ทุก จริงๆฝาข้างที่ห้อยลงมากก็ถอดได้คือกันค่ะมันมีกิบล็อกเพื่อเฮาเอาไปแก้แนวอื่นถอดได้คือกัน
ได้ทั้งสองข้างมาเนี่ย
แม่นค่ะถอดได้ถอดออกจากโตพ่วงได้
นะครับ
โอ้ยดำเขาก็
เลยค่ะ เปิดได้พร้อมถอดออกได้พร้อม
อันนี้มันจะโตใหญ่ขึ้นไปได้
มันสิ เดี๋ยวให้สร้างเพิ่นนั่นแนะนำค่ะ
มาเรื่อยๆก็ให้อีกบอก จังว่าว่านี่แล้วยกมือหาเงินไปที่เอาสามสองสามเราอยู่ล่ะ
โอ้ยแม่บ่ได้เก็บเบิดดอก <laughs> ที่เหลือกันมาเก็บอยู่หน้าบ้านค่ะ
อ๋อต้องมีมาจำ
บ่ได้บ่ได้จ่ายเบิดค่ะ
โอนไปก่อนเลย
อันนี้ก็มัดจำมื่นหา
แม่นค่ะ ที่เหลือก็มาเก็บ
ตั้งแต่วันที่แปดกุมภา
ตอนส่ง
มีสปอนเซอร์เนาะ
<laughs>
คิวหลายไหมครับ
มันเที่ยวคนหลายมัน
มันซาตอนสงกรานต์นำละจ้าหยุดหลายมื้อ
ครับ
คันบ่แม่นติดสงกรานต์ก็สิได้มาส่งแต่อาทิตย์ว่างหันน่ะหนูว่า
โควิดอีก
ครับดึงออกได้เลย
เอา
ดึงออกแล้วก็ยก
โควิดอีก
พัดลมข่อยคือห่าง
หลายอย่างหลายแนวทำมาหากินทั้งมันทั้งแรงที่หลังโควิดนะ เพราะว่ามันเปิดลงเดียวก็เลยลงสักหน่อย
บ่มันนั่นนั่นออก
พอได้ยินเหมือนเจ้าว่าลงแป้งลงนึงมัน
แม่น น้องผู้ไฟได้เปลี่ยน อันมันนั่นนั่นออก มันผู้
อืมมันเป็นน้ำอย่างนี้
มันเป็นนกแก้วอะไร
แย่โลด